สวัสดีค่ะเรามาต่อเลยนะคะ คลิปนี้ หลังจากที่แนะนำบรรดา ตัวละครกันไปแล้วทั้งตัวละครที่จะเดินเรื่องแล้วก็AI เหล่าชื่อ ที่จะช่วยออกเสียงนะคะ เราก็จะมา ใส่คำศัพท์นะคะทำความคุ้นเคยกับคำศัพท์กันในเนื้อหาบทเรียนนะคะ ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่ สรรพนามใช่ไหมคะวอนีไปแล้วเนาะคราวนี้เรามารู้จักทาเนี้ยนะคะ ก็ ตัวละครเราก็ดึงมานะคะ ดึงมาตาเว่ยอันนี้อะไรเงี้ย เราชื่อจะพูดแบบให้เห็นไอเดียแล้วกันนะคะ แต่ว่าเรื่องเนื้อหาอาจคงไม่ได้ลงลึกเนาะ ตัวนี้นะคะ พอเรามีตัวละครหลักแล้ว เราก็ไปดึงเอา ตัวละครที่อยู่ใน ซีรีส์หรือว่ากำลังฮิตของเด็กๆนักศึกษา นะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยนะคะ โอ้จริงๆแล้วเราชื่อก็ไม่ได้ตามขนาดนั้นเนาะต้องไปเปิดหาดูว่าเออเดี๋ยวนี้เขาฮิต ใครกันชื่ออะไรกันบ้างอะไรเงี้ยเพื่อเอาใจวัยรุ่นนิดนึงนะคะ เราก็ดูหวังอี้ป๋อหยางมี่ อย่างนี้นะคะ เพื่อแยกความแตกต่างผู้หญิงผู้ชายเนาะ อย่างน้อยเห็นสไลด์เราก็ อยากตอบอยากมองนิดนึงนะคะใช้ตัวละครจริงเข้ามาด้วยดารานักร้องอะไรก็ว่าไปนะคะเนี่ยแล้วทีนี้เราก็สามารถสอดแทรกอะไรคะการเขียนพินยินเนาะว่า เขียนตัวเล็กตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะเวลาเหล่าชื่อทำสไลด์กันเนี่ย <coughs> อันนี้ไม่ได้แก้เนาะเราชื่ออย่าลืม ระวังนะคะ ตัว R กับตัว เกอเนี่ยกำลังจะแก้ให้ดูสดๆเลยนะคะ ตัว R กับตัวเกอซึ่ง เด็กที่เขาเรียนใหม่เนี่ยเขาแยกไม่ออกหรอกว่ามันใช้ยังไงว่าที่เราทำอะเพราะเรา มันพิมพ์มาให้อัตโนมัติอะไรอย่างงี้เนาะเขายังไม่รู้เนาะแต่เขาคิดว่าเอ้ย มันเป็นตัว G แบบภาษาอังกฤษยืดๆๆแบบนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เป็นหน้าที่เราที่เราจะต้อง มาปรับ ให้เป็นพินยิน เพราะว่าพินยินเราเขียน R แบบนี้นะคะแล้วก็ NG เอ้ยตัว G ตัว G นะคะ มี2ตัวที่ต้องระวังมากๆนะคะ หวังอี้ปัวอย่างเงี้ยก็ใช้ตัว R แบบนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> ชื่อติดกัน เขียนต่อกันตัวพิมพ์เล็กอะไรเงี้ย แต่ถ้าพิมพ์ใหญ่ตัวหน้าเป็นชื่อแยกกันอะไรเงี้ยก็คือแบบเราสามารถสอดแทรกเข้าไปได้นะคะ ในสไลด์ของเราเนาะ <coughs> พอเราแนะนำไปสัก4ตัวละครนะคะ 4-5 ตัวแล้วแต่เลยนะคะ เราก็ลองให้เขาพูดก็ได้ ทาชื่ออะไรอย่างเงี้ย ใช้ทาคนละทาเนี้ย แล้วก็ให้เขาสังเกตนะคะ สังเกตการเขียน หรือจะจดไปด้วยนะคะ ทีนี้คำนะคะ คำที่เราจะขยายเนาะ ขยายคำว่าชื่อใช่ไหมคะ เราจะให้เขาใช้คำว่าชื่อให้เป็นเนี่ย เราก็ <laughs> แนะนำไปด้วยจัดไปด้วยนะ เราก็เอาประเทศมาเลยนะคะ你是哪国人我是เป็นการใช้การแทนที่นะคะจงกัวไทกัวอย่างนี้เนาะ ทีนี้พอเราใส่ไปสักประเทศหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เริ่มเอาประเทศอื่นๆเข้ามานะคะ法国加拿大日本นะคะเพื่อที่จะเอามาแทนที่ให้เยอะกว่านี้นะคะอาจจะเพิ่มเยอะกว่านี้อีกก็ได้นะ แต่ว่าถ้าผู้เรียนใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่าประมาณอย่าเยอะมาก 7 แล้วก็บวกลบ2เนี่ยจะพอดีนะคะสำหรับความจำในช่วงต้นๆนะคะ ไม่ดูเยอะเกินไปประมาณ7คำแล้วกันเนาะแล้วก็เราก็จะได้อะไรคะ ได้ประเทศเป็นคำใหม่ขึ้นมานะคะ จาก我你他แล้วเราชื่อใช่ไหม ก็จะมีในส่วนของประเทศ ประเทศขึ้นมานะคะ ใช้ภาพเป็นตัวช่วยจำนะคะ แล้วก็เป็นเงาประเทศ <laughs> นะคะ คือถามวนไปนั่นแหละค่ะ ถามวนไป แล้วก็เราก็เอามาให้เขาลองพูดดูนะคะ จากตัวละครหลักของเรา แล้วก็ใส่ตัวละครที่เป็นดารานักร้องเข้าไปนะคะ ในตัวนี้เราอาจจะใส่ เยเข้ามาแบบไม่รู้ตัว เพราะอะไรคะ มันซ้ำกันใช่ไหม 中国人中国人ก็ถ้า也是เราก็จะได้แนะนำเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ也ใช้ภาพมาช่วยนะคะหวังเจียเอ๋อนะคะถ้า也是ใช่ไหม也是คำว่า也นั่นเอง ก็เราก็ถามนะคะใช้ภาพแล้วก็ถาม他是中国人吗？他不是中国人，他是美国人นะคะเนี่ยค่ะได้美国มาอีกเนาะสลับเป็นผู้หญิงบ้างนะคะอย่างนี้เป็นคนไทยบ้าง <laughs> อย่างเงี้ยนะคะแล้วเราชื่อก็ถามไปได้ถามไปด้วยนะคะให้เขาแบบชินกับประโยคเหล่านี้นะคะ你是哪国人ก็กลับมาดูที่ตัวเองนะคะทีนี้ถ้าเป็นตัวเลี่ยนฉีเนี่ยมันก็มีหลายวิธีเนาะฟังอย่างเดียวใช่ไหมคะแล้วก็มีวิธีที่แบบฟังแล้วเติมต่อท้ายตรงที่ว่างนะคะให้เอามาใส่เงี้ยเราก็ใช้ PowerPoint ของเรานะคะเป็นตัวนำพาเขาไปนะคะ你是哪国人你中文很好你อะไรคะ <laughs> 你เราจะถามใช่ไหมเราก็แบบ你是中国人吗นะอันนี้我不是ใช่ไหม不是中国人我是泰国人อย่างเงี้ยนะคะก็ต้องลองเอาไปใช้ดูนะคะเผลอๆเด็กเขาก็อู้ก็ต่อประโยคได้เฉยเลยนะ <laughs> นะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าสไลด์เรามันพาไปนะคะหนีค่อยๆตัดออกตัดออกจนเหลือแค่นี้ <laughs> ตัดแล้วก็ให้เขาเติมช่องว่างเราอาจจะแบบลองถามสุ่มถามคนในชั้นก็ได้นะคะเพิ่มความตื่นเต้นโอเคค่ะคลิปนี้ฟังพูดก็ฝากเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปไปดูหลักในการใช้ไวยากรณ์ที่เราแทรกเข้าไปบ้างเป็นเรื่องของการออกเสียงนะคะ